ทำไมตอนนี้นะครับข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Forex ถึงกำลังได้รับความนิยมนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะมาอธิบายทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้ข่าวที่โด่งดังที่สุดก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Forex 3D หรือ 3D นั่นเอง มีคนเข้าใจผิดว่า Forex 3D ก็คือ Forex ทำให้มอง Forex เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ วันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลยทั้งสิ้นนะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นที่จะรับฟังนะครับ ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนะครับ ให้เป็นกำลังใจกับผมนะครับ ในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนนะครับ พูดจาภาษาเพื่อนคุยกับเพื่อน พี่คุยให้น้องฟัง เป็นลูกเป็นหลานคุยให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฟังแบบภาษาการเงินง่ายๆ เพราะว่าการเงินเป็นเรื่องใกล้ตัว กดแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคนะครับ ก็อธิบายแบบนี้นะครับ จากข่าวที่มีดาราดังท่านหนึ่งนะครับ ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ เดี๋ยวจะมีประเด็น ก็มีคดีความเกี่ยวกับเรื่อง Forex 3D ซึ่งพบว่าเป็นการใช้แชร์ลูกโซ่นะครับ ในการที่จะมาหลอกลวงประชาชนนะครับ โดยใช้วิธีการชื่อเสียงหรือว่าการโน้มน้าวจิตใจ ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า Forex 3D กับ Forex ไม่เกี่ยวกันเลยทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าบริษัทที่เป็นแชร์ลูกโซ่นี้เขาใช้ชื่อที่มีความคล้ายกันนะครับ โดยการที่บริษัทนี้นะครับก่อตั้งโดยบุคคลท่านหนึ่งและกัน ซึ่งตอนนี้เขาก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ซึ่งพอไปสืบปรากฏว่า CEO หรือผู้ก่อตั้งเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้ในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นเลย เพียงแต่ว่าเป็นคนที่เคยทำศัลยกรรมมาหลายครั้งเฉยๆนะครับ แล้วก็มีหน้าตาที่ดี แล้วก็ใช้ชีวิตที่ฟุ้งเฟ้อนะครับ พยายามโชว์ฐานะถึงความสำเร็จโดยแอบอ้างว่าตนนั้นสามารถที่จะนำเงินนะครับ เริ่มต้นของตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะนำเงินของผู้อื่นที่ลงทุนเนี่ยไปทำการสร้างกำไรแล้วก็ผลตอบแทน หรือเรียกว่าดอกเบี้ยให้กับผู้ลงทุนนะครับ ได้ถึง 60% โอ้พระเจ้านะครับ มีการลงทุนในโลกนี้เป็นแบบไหน แล้วก็มีการทำเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะครับ ว่าเงินต้นไม่เสี่ยงเลยนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นข้อคิดให้กับนักลงทุนหรือผู้ที่สนใจจะสร้างกำไรจากเงินที่ตัวเองหามา เป็นข้อระวังไม่มีการลงทุนในโลกอันไหนที่บอกว่าปลอดภัย 100% ฟังผมนะครับ ไม่มีนะครับ ถ้าเมื่อใดเจอแบบนี้หนีอย่างไวนะครับเพราะกระทั่งตัวเราเองเรายังไม่มั่นใจเลยว่าเงินที่อยู่ในกระเป๋าเราเราจะไม่ใช้เราจะไม่เสียเงินนั้นถูกไหมครับ บางครั้งเราเกิดแอปพลิเคชัน ออนไลน์อีคอมเมิร์ซขึ้นมาเรายังทนตัวเองไม่ได้ในการที่จะต้องสูญเสียเงินนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนที่นี้หลักการของเขาก็คือการนำเงินของสมาชิกใหม่นะครับเอามาจ่ายเงินดอกเบี้ยนั่นแหละให้สมาชิกเก่าโดยตอนหลังมาสืบทราบว่าเงินที่นักลงทุนต่างๆเอาไปลงทุนด้วยเนี่ยไม่ได้เอาไปทำอะไรใดทั้งสิ้นนะครับไม่ได้เอาไปทำอะไรทั้งสิ้นไปนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ Forex ใดๆทั้งสิ้นเลยไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรทั้งสิ้นแล้วก็เอาเงินจากคนใหม่เอาไปฝากคนเก่าโดยการที่มีกลุ่มลับแล้วก็ มีการ เชื้อเชิญนะครับแล้วก็มีการโชว์กันว่าได้ดอกเบี้ยเท่านี้ได้กำไรเท่านี้เท่านั้นนะครับทำให้สมาชิกใหม่เนี่ยที่เข้ามาใหม่ก็มีความรู้สึกว่าน่าลงทุนน่าสนใจแล้วก็น่าเชื่อถือทำให้ไปเชื้อชวนกับคนอื่นนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีความประสงค์ที่ดีกับเพื่อนกับพี่กับน้องกับญาติ นะครับ ที่ไม่ได้แบบคิดจะไปหลอกลวงหรอกคิดว่าตัวเองก็ได้กำไรมาแล้ว 60% ก็ไปเชื้อเชิญคนอื่นมานะครับ โดยต้องบอกก่อนว่าในตอนแรกที่เข้าไปก็เป็นสไตล์ของแชร์ลูกโซ่ทั่วไปก็คือว่าตอนแรกเนี่ยได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเขามีเงินพอที่จะมาหมุนแต่พอตอนหลังเนี่ยลูกข่ายใหม่ไม่เข้ามาก็ไม่มีเงินที่จะมาจ่ายให้กับคนเก่า ก็เริ่มฝืดเคืองจนกระทั่งสุดท้ายก็ไม่มีเงินจ่ายเลยนะครับโดยที่มีแค่ตัวเลขบนแอปพลิเคชันนะครับที่ทำให้ดูล้ำสมัยนะครับโอ้ดอกเบี้ยวิ่งตลอดมีตัวเลขขึ้นมา ในตัวแอปพลิเคชันตลอดแต่คุณไม่สามารถถอนเงินนั้นออกมาได้นั่นเองนะครับเป็นแค่ตัวเลขที่อยู่ในแอปหลอกๆให้คุณเห็น ครับก็สุดท้ายเจ้าของก็หนีไปแล้วก็ น่าจะเงินหมดกลับมาแล้วก็ตอนนี้ก็ถูกเข้าไปในเรือนจำเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังมี แม่ข่ายนะครับมีดาราหลายคนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง to be fair กับคนที่มีชื่อในการเกี่ยวพันนะครับเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนอยู่นะครับอย่าเพิ่งไป กล่าวหาหรือกล่าวตู่ว่าเขาเป็นคนผิดนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็เชื่อว่าทาง หน่วยงานการเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลต.หรือทาง DSI ต่างๆนะครับเขาก็มีวิธีการในการสอบสวนแน่นอนนะครับเส้นทางการเงินคุณเป็นผู้เสียหายในการลงทุนจริงไหมหรือคุณมีผู้เกี่ยวข้องในการที่จะหลอกลวงเงินนั้นจริงๆหรือคุณอาจจะเป็นแค่คนที่ได้ประโยชน์แล้วคุณก็แนะนำคนอื่นเฉยๆอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับโอเคอันนี้ก็คือเป็น Forex3D แตกต่างจาก Forex จริงๆยังไงต้องบอกก่อน Forex จริงๆอันนี้เป็นอะไรที่มีประโยชน์กับมนุษยชาติมาก Forex3D ชื่อเต็มของเขาก็คือ Foreign Exchange นะครับหรือ FX ก็คือการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศยกตัวอย่างเช่นภาพพื้นหลังผมนะครับผมจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ นะครับที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขารับเงินที่เป็นเงินฟรังก์สวิสแต่ผมมีเงินไทยผมจะทำยังไงวิธีการคือผมก็จะต้องเอาเงินนั้นไปแลกนะครับกับ Exchange นะครับหรือคนที่รับแลกเปลี่ยนหรือธนาคารต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะต้องไปดู rate ว่าเงินสวิสฟรังก์สวิสเท่าไหร่ นะครับต่อ1บาทนะครับไอ้โทษทีครับ1ฟรังก์สวิสเท่ากับเท่าไหร่ต่อ1บาทผมก็เอาเงินนั้นไปแลกนี่แหละครับนี่ก็คือการแลกเปลี่ยนเงินนั่นก็คือว่าเราเองนะครับหรือคนที่ใช้ชีวิตที่จะไปต่างแดนหรือแม้กระทั่งเราปัจจุบันเราก็เป็นนักเทรด Forex โดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนเราซื้อของจากต่างประเทศนะครับเรานึกภาพเราซื้อของแบรนด์เนมที่มาจากต่างประเทศจริงๆแล้วเงินที่ทางต้นสังกัดเช่นอยู่อเมริกานะครับอยู่ญี่ปุ่นอยู่เกาหลีหรืออยู่ยุโรปเนี่ยเขาจะได้เป็นเงินสกุลของเขาถูกไหมครับนั่นนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ วงการของตลาด Forex เนี่ยจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งรู้ไว้เลยนะครับว่าตลาด Forex เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับมีมูลค่าถึง5ล้านล้านในการเทรดนะครับต่อวันเลยคือมากกว่าตลาดหุ้นทั่วโลกรวมกันอีกเพราะนั้นมันคือการเปลี่ยนค่าเงิน นะครับซึ่งแน่นอนนะครับคนที่อยู่ในตลาดนี้มันไม่ใช่แค่นักลงทุนธรรมดานะครับมีทั้งธนาคารกลางของรัฐบาลมีทั้งโบรกเกอร์มีทั้งธนาคารทั่วไปนะครับซึ่งอันนี้แหละครับคือของสิ่งที่ดีสิ่งที่ไปเพิ่มสภาพคล่องในการแลกเปลี่ยนเงินนะครับยกตัวอย่างเช่นผมไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ ตีว่า1ฟรังก์สวิสเท่ากับ30บาทตอนที่ผมไป ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับแบบแต่ว่าตัวเลขไม่ใช่ตัวเลขจริงนะครับ30บาทผมปรากฏว่าผมก็แลกเงินไป 300,000 บาทผมก็จะได้ 10,000 ฟรังก์สวิส ผมก็เดินทางไป20วัน โอเคปุ๊บผมประหยัดมากเลยนะครับไม่ได้ใช้จ่ายเพราะไปกับทัวร์นะครับทัวร์ออกให้หมดเลยผมเดินทางกลับประเทศปรากฏเงินผมยังเหลือ 10,000 ฟรังก์สวิสเท่าเดิมมาประเทศไทยแต่ปรากฏว่าตอนนั้นนะครับค่าเงินบาทอ่อนนะครับ หรือพูดง่ายๆคือค่าเงินสวิสแข็งขึ้นมานะครับหรือค่าเงินบาทเราอ่อนลงไป ทำให้จากเดิม1ฟรังก์สวิสเท่ากับ30บาทกลายเป็น1ฟรังก์สวิสเท่ากับ35บาทเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผมผมเอาเงิน 10,000 ฟรังก์สวิสไปแลกธนาคารหรือไปแลกที่ Exchange นะครับตามทั่วไปผมได้เงินกลับมาเท่าไหร่ครับ 10,000 คูณกับ35เท่ากับ 350,000 นะครับนั่นหมายความว่าตอนไปผมแลกด้วย 300,000 ขากลับผมได้เงิน 350,000 ผมได้กำไร 50,000 บาทในระยะเวลาแค่ไม่กี่วัน นี่แหละครับคือ นักลงทุนที่เขาเก็งกำไรค่าเงินก็คือเก็งกำไรจากส่วนต่างถามว่าแล้วค่าเงินเราดูที่ไหนนะครับเราก็ดูตามที่การประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยในแต่ละวันซึ่งถามผมว่าปัจจัยใดๆที่มันทำให้ค่าเงินแกว่ง ค่าเงินขึ้นค่าเงินลงอันนี้ตอบยากเพราะว่ามีหลายปัจจัยครับการเมือง สงครามราคาของแพงเงินเฟ้อการปรับอัตราดอกเบี้ยปัจจัยเกิดขึ้นได้ยากมากเยอะมากนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยเรานะครับตอนนี้ประเทศเราคือเงินบาทเราเนี่ยอ่อนนะครับเพราะว่าสาเหตุที่เงินบาทอ่อนเพราะว่า ฝรั่งไม่ต้องการเงินไทยพอไม่ต้องการเงินไทยก็ไม่ซื้อเงินไทยพอไม่ซื้อเงินไทยความต้องการก็น้อยความต้องการน้อย ตามหลักการของ demand supply ความต้องการน้อยค่าเงินหรือสิ่งของมันก็จะราคาถูกลงนั่นเองทำให้ สิ่งต่างๆเนี่ยมีผลกับค่าเงินทันทีแล้วทำไงถึงค่าเงินบาทจะแข็งขึ้นมานะครับก็ทำให้ปัจจัยที่ผมบอกเนี่ยมันดีนะครับแต่ถามว่าเป็นไปยากมันก็เป็นไปได้ยากมันก็เป็นไปได้ยากนะครับทุกค่าเงินมีความผันผวนอยู่แล้ว นะครับนี่ก็เป็นเกี่ยวกับ Forex3D ซึ่งถามว่าคุณสามารถที่จะไปลงทุนใน Forex3D เอ้ยโทษทีครับ Forex จริงๆได้ไหมลงทุนได้นะครับคุณสามารถติดต่อโบรกเกอร์ที่เป็น Forex ได้เลยที่มีความน่าเชื่อถือได้รับการคุ้มครองจากกลต.เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดอย่ามอง Forex ในแง่ร้ายนะครับ Forex คือของดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ถึงความแตกต่างระหว่าง Forex จริงๆกับ Forex3D ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับแล้วพบกับผมคลิปหน้าผมนิษณา กลิ่นทองคำสวัสดีครับ